เยาวราชก็มีร้านอาหารเจนะ วันนี้พามาบุกย่านเยาวราช ที่ถนนเจริญกรุง ซอยเจริญกรุง สิบสี่ ซอยเนี้ยถ้าเดินตรงไปจะสามารถทะลุเยาวราชซอยแปดได้ เมื่อเดินเข้าไปกลางซอยประมาณ สามสิบ เมตร จะพบกับร้านอาหารเจ ชื่อร้านเจหลีอาหารเจเจ้าเก่าเยาวราช ร้านเปิดมาเกือบ สามสิบ ปี เก่าแก่ทานมานานมาก ผ่านมาเยาวราชทีไรก็ต้องแวะมาทานร้านนี้ ร้านนี้จะเด่นตรงที่อาหารเจส่วนใหญ่เป็นเมนูอาหารตามสั่ง ปรุงสุกร้อนๆ อาทิเมนูคะน้าปลาเค็มเจ ผัดสตอพริกแกงเจ ผัดมักกะโรนีเจ ยำเส้นเซี่ยงไฮ้เจ หมี่โซบะผัดกระเฉดเจ โกยซีหมี่เจ เต้าหู้ผัดชะอมเจ ราคาก็เริ่มต้นที่ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท และยังมีจำหน่ายอาหารเจทานเล่นอีกมากมาย อาทิหมี่กรอบเจ ขนมเปี๊ยะเจ กะหรี่ปั๊บเจ บ๊ะจ่างเจ ร้านเปิดทุกวัน ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงครึ่ง วันนี้ลองสั่งเมนูเส้นใหญ่ราดหน้าเจ ห้าสิบ บาทมาทาน ให้ผักเยอะมากจุใจ ยังไงคนทานเจที่ผ่านมาแถวเยาวราช อย่าลืมแวะมาที่ซอยเจริญกรุง สิบสี่ ร้านเจ๊หลีอาหารเจ เจ้าเก่าเยาวราช และฝากกดติดตาม Jfoodmarket เพื่อไม่พลาดข่าวสารร้านอาหารเจ Vegan plant-based ขอบคุณมากค่ะ